ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด หลังหนึ่งทุ่ม วันโกน ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี ชีวิตดีขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังคะ หลายความเชื่อของคนโบราณ ปู่ย่าตาทวด ได้มีสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่เนิ่นนาน และในบางสิ่งยากที่จะพิสูจน์ได้ในทางเหตุและผล แต่สิ่งที่คนโบราณมักทำกันมานั้น มักสืบทอดกันเป็นรุ่นๆ จวบจนปัจจุบัน และในแต่ละสิ่งนั้นเมื่อทำไปแล้วก็มักจะเห็นผลตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมา พึงระวังและพึงกระทำแล้วจักดีแก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ ทำบุญวันโกนหลังหนึ่งทุ่ม วันโกนคือวันก่อนวันพระ อย่าลืมทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ผี คน และสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก คำอธิษฐานเวลาทำบุญวันโกน ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุลของท่านค่ะ วันนี้วันโกน และต่อไปทุกวันโกน ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จะนำข้าวปลามาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เทวดาที่ดูแลรักษาตัวข้าพเจ้า และเจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ พูดผีปีศาจ สัมภเวสี ผีเร่ร่อน อดอยาก ตลอดจน สัตว์เดรัจฉานที่ผ่านไปมาทั้งหลาย จงมาดื่มกินข้าวปลา น้ำที่ข้าพเจ้านำมาให้ในครั้งนี้ และเมื่อได้ดื่มกินอิ่มหนำสำราญแล้ว ขอจงรีบนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้าน และตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เลย พร้อมทั้งอวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จงร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ไข้เจ็บ ปัดเป่าปัญหา อุปสรรคให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว ความสุขกลับมาเยือน ความทุกข์ห่างหาย ฉับพลัน สาธุ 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 สิ่งที่ต้องเตรียมให้เตรียมดังนี้ค่ะ ใช้ธูปจุดหนึ่งดอก ข้าวสวยหนึ่งถ้วยเล็ก น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ปลาทูทอดสวยหนึ่งคู่ วางที่กลางแจ้ง หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ หน้าบ้านนอกรั้วบ้านค่ะ ขอให้ปักธูปไว้ที่ดิน เมื่อได้ทำแล้ว ขอให้จงทำทุกๆวันโกน จงอย่าได้ลืม ปฏิบัติให้ได้ทุกวันโกน ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่ติดขัดก็จะค่อยๆหายไป เริ่มราบรื่นขึ้นมาค่ะ อาถรรพ์วันพระ วันโกน วันปล่อยผี วันปล่อยของ สองความเชื่อในวันพระ ในสมัยโบราณ คนไทยบางท้องถิ่นที่มีความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณ และนำมาซึ่งอีกหลายความเชื่อในปัจจุบันที่ยังคงมีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องของวันโกน วันพระ วันปล่อยผี และวันปล่อยของนั่นเอง ความเชื่ออาถรรพ์ในวันพระเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คืนวันโกน และคืนวันพระเป็นคืนอาถรรพ์ และในเดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่สี่วัน ได้แก่ ขึ้นแปดค่ำ แรมแปดค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำ โดยคืนก่อนวันพระเรียกว่าวันโกน ซึ่งก็คือขึ้นเจ็ดค่ำ แรมเจ็ดค่ำ และขึ้นสิบสี่ค่ำ และแรมสิบสี่ค่ำนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าในวันโกน วันพระนั้น นอกจากจะมีการปล่อยของของผู้ศึกษาไสยศาสตร์มนต์ดำแล้ว ยังเป็นการปล่อยผีอีกด้วย หากท่านได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงเรียก หรือเสียงหวีดร้องของเหล่าผีเปรตอสุรกาย ให้ฟังคำที่คนโบราณท่านเตือนว่า อย่าทักหรือขานรับเด็ดขาด ความเชื่ออาถรรพ์ในวันพระ วันปล่อยผี บางท้องถิ่นจะมีความเชื่อกันว่า วันพระเป็นวันปล่อยผี หรือปลดปล่อยดวงวิญญาณ อีกทั้งเชื่อว่า ในวันพระ ในวันพระใหญ่คือขึ้นสิบห้าค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับโทษทัณฑ์หนึ่งวัน และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นสามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายมากกว่าปกติ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันในสมัยโบราณว่า มักจะมีเปรตออกมากรีดร้อง มาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่ในบางความเชื่อก็เชื่อว่า ในยมโลกจะอยู่ทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรก หรือนรกขุมใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อนี้ก็เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบต่อกันมาค่ะ เพื่อให้ลูกหลานได้ทำบุญถือศีลในวันพระ แล้วอุทิศส่วนบุญกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกันค่ะ และความเชื่อของวันปล่อยของ โดยความเชื่อแล้ว การปล่อยของของผู้ที่เล่นวิชาทางไสยศาสตร์ จะมีทั้งปล่อยของในวันอังคาร วันเสาร์ หรือไม่ก็วันโกน วันพระ เพื่อไม่ให้ของนั้นเข้าตัว เพราะหากไม่ปล่อยของก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตัวเอง ทำให้ตนเองต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา จึงปล่อยของออกไป โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องทำใส่ใคร คือปล่อยออกไปแล้ว ก็สุดแท้แต่เวรกรรมของผู้ใดที่จะโดนของนั้นๆ เรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองค่ะ ซึ่งคนที่จะถูกลมเพลมพัดโดนของที่ถูกปล่อยมาได้ จะต้องมีวาระกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้น จะหลบอย่างไรก็หลบไม่พ้น และต้องหาทางแก้หรือการถอนของเข้าตัวกันต่อไป แต่หากผู้ใดยังไม่มีวาระกรรมที่จะมาถึง ก็จะไม่ถูกลมเพลมพัด ขณะเดียวกันก็มีวิธีป้องกันตามที่คนโบราณบอกไว้ เช่น หากวันพระวันโกนมีเสียงอะไรดังขึ้น ก็อย่าไปทัก เพราะอาจจะเป็นของที่ถูกปล่อยออกมา หากไปทักเข้า ของนั้นก็อาจจะเข้าตัวได้ ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อในเรื่องของวันโกนวันพระมีอยู่อย่างหลากหลายค่ะ แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นที่ได้ยินได้ฟังมา ส่วนจะเชื่อหรือไม่ ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากแต่พิจารณาแล้ว ความเชื่อเหล่านี้ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อยค่ะ เพราะได้โน้มน้าว ชักจูง ให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว เพียงแค่ไม่กี่วันในหนึ่งเดือนก็ยังดีกว่าไม่ทำค่ะ เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคนที่อยากทำความดีในทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันพระเท่านั้นค่ะ ที่มาของวันโกนวันพระ วันพระวันโกนเป็นวันอะไร มีความสำคัญและประวัติความเป็นมาอย่างไร มาติดตามความรู้ดีๆค่ะ วันพระคือวันที่ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำตามหลักการนับวันทางจันทรคติ วันก่อนที่จะถึงวันพระเราเรียกกันว่าวันโกน เดือนหนึ่งพระจะโกนผมหนึ่งครั้งในวันขึ้นหรือแรมสิบสี่ค่ำ แต่วันขึ้นหรือแรมเจ็ดค่ำก็อนุโลมเรียกกันว่าวันโกนได้เหมือนกันค่ะ สำหรับความเป็นมานั้นคัมภีร์เล่าไว้ว่า แต่เดิมพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงกำหนดวันโกนวันพระเอาไว้ ว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้ แต่ต่อมาชาวพุทธในสมัยนั้นเห็นว่าศาสนาอื่นที่ร่วมสมัย ยังกำหนดวันนั้นวันนี้เป็นวันฟังธรรม เป็นกรณีพิเศษ เป็นครั้งคราว ทำไมพุทธศาสนาไม่มีเช่นนั้นบ้าง พระพุทธองค์ก็ทรงอนุโลมตามความต้องการของชาวพุทธ จึงกำหนดให้มีวันฟังธรรมพิเศษขึ้นมาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เรียกวันดังกล่าวว่าวันธรรมสวนะ หรือวันฟังธรรม ก่อนหน้าวันนั้นหนึ่งวัน เรียกว่าวันโกน สำหรับผู้ถือเคร่งครัด วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็จะเป็นวันสมาทานศีลพิเศษ ที่เรียกว่าอุโบสถศีล หรือศีลแปดด้วย ชุมชนไทยในต่างจังหวัด หรือกรุงเทพมหานครบางแห่ง ก็ยังมีธรรมเนียมเช่นนี้อยู่ค่ะ สังคมไทยสมัยก่อน ถือกันว่าวันโกนวันพระเป็นวันหยุดราชการด้วย ต่อมาเมื่อรัฐบาลไทยใช้นโยบายตามแบบอย่างสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามอย่างสหรัฐอเมริกา จึงยกเลิกวันหยุดจากวันโกนวันพระ มาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตามแบบอย่างนานาอารยประเทศแทน มีสิ่งที่ควรตั้งข้อสังเกตเป็นพิเศษ ประกอบเรื่องวันโกนวันพระอยู่เรื่องหนึ่ง คือคุณค่าที่แท้จริงของวันโกนวันพระมีอยู่อย่างไร ตามปกติเราทำงานกันทุกวันเพื่อทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่พอถึงวันโกนวันพระทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นวันหยุดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนหันมาให้เวลากับการถือศีลปฏิบัติธรรม การถือหลักดังกล่าวนี้นับว่าเป็นวิธีสร้างสมดุลงานสมดุลชีวิตได้เป็นอย่างดี เพราะถ้าเราพิจารณาให้ดีก็จะพบว่าในหนึ่งสัปดาห์เราใช้เวลาห้าวันสำหรับการทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อีกสองวันสำหรับการเลี้ยงจิตวิญญาณให้งอกงาม ผลิบาน รู้จักหยุด รู้จักออม รู้จักเย็น รู้จักยกใจให้สูง เป็นต้นค่ะ ส่วนการทำงานห้าวัน มองในอีกมุมหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตวิ่งตามกิเลส คือโลภโกรธหลง การหยุดงานสองวันในวันโกนวันพระ ก็คือการหันกลับมาฟื้นฟูจิตใจให้อยู่ในคันลองคลองธรรม เพื่อที่ว่าชีวิตจะได้ไม่วุ่นวายไปข้างหน้า โดยขาดสติทุกคืนทุกวัน การมีวันโกนวันพระขึ้นมาในพระพุทธศาสนา จึงนับว่าเป็นวิธีสร้างสมดุลให้กับชีวิต และจิตใจโดยแท้ค่ะ แต่ต่อมาทุกวันนี้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเราไม่ได้หยุดวันโกนวันพระอีกต่อไปแล้ว เราทำงานกันทุกวัน โดยที่แทบหลงลืมไปด้วยซ้ำว่าวันไหนเป็นวันโกน วันไหนเป็นวันพระ ทุกๆวันของเราคือวันทำงานทุกๆวัน ทุกๆวันของเราก็คือวันทำงาน ทุกๆวันของเราคือวันของการทำมาหากิน เราแทบไม่มีวันสำหรับการฟอกและฟูจิตใจของเราเหลืออยู่อีกแล้ว การที่เราหันหลังให้มิติทางจิตวิญญาณเช่นนี้ เป็นเหตุให้ชีวิตจิตใจของเราเสียสมดุล กายของเราได้รับการปรนเปรออย่างดีด้วยเครื่องอำนวยกิเลสสารพัด แต่จิตใจของเรากลับแห้งโหยห่อเหี่ยว ขาดแคลนความสุข ต่ำทราม บางทีก็เลยไปถึงขั้นขับแค้น เครียดแค้น มืดบอด ทำแต่งานงานงาน จนชีวิตผุพัง งานสำเร็จ แต่ชีวิตไม่รื่นรมอีกต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ